เข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสองคนเนี่ยเอายาที่ไหนแต่ตัวควายไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะนายตรงนี่ทำไมวะข้างหลังข้างหลังอะออกมาแข่งมาแข่งมาแข่งปมันไปมันไปมันไอ้เฮียเดี๋ยวนะผมปรับนิดนึบเออโอเคยวมารอรออยู่ไหนเนี่ย โอยโดน่ะไปไโอ้โหโดนลันทีเดียวไอ้สัดก็ไเอเลละโดยโบกไอ้หี่อเอเลโดนทีเดียวไม่ตายนะแม่อยเฮียเเเลเีลวล่

Ito, sama well, guys, sama well, gunner Tara, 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 tara 2, 1, go, drop 3, 2, 1, drop na 3, 2, 1, drop na Drop na, drop na Nisa Low chip lang tong ano natin eh English, ano, natin, SSK Baba nga tayo ba nang DDPS boy Low chip lang tong SSK natin Hindi, okay, open lang Chaps, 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 Tapos King Diamond tayo, King Diamond hit doon patay ha, Razor mo PJ, simak Mac doon Harapin si SK, nasa right Masag niya ano